พี่ครับพี่ครับขอตังค์กินข้าวหน่อยครับ
ไม่มีไม่มีไปขอที่อื่นไป
ไป ไป
ไปโอ้ยสัตว์
ไปไหนกันดี
ไปกินเหล้ากันบ้าง
ไป ชายอยู่ทำไมวะ ไปเลยหิว
เสื้อขาว
พี่คะ ทิ้งขยะด้วย
ทิ้งเองดิวะ มันยุ่งอะไรกับกูเนี่ย
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
อ้าวพวกหนูทำไมทิ้งขยะไม่เป็นที่อย่างนี้ล่ะ ถังขยะก็อยู่ใกล้ๆนี้เอง
ก็ขี้เกียจอะลุง อยากเก็บก็เก็บเองดิ
มักง่ายนะพวกเธอ
เอ้าแล้วลุงมาว่าทำไมเนี่ย
ก็พวกเธอไม่ทิ้งขยะให้ดีๆนี่
แล้วไงอะลุง
แล้วไงอ่ะ ลุงมีปัญหาอะไรวะ
ลุงไม่มีปัญหาอะไรหรอกลุงเก็บขยะเฉย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
เฮ้ยไม่นั่งทำอะไรแถวนี้วะ
เออ
ผมรอเพื่อนครับ
เฮ้ย เอาเงินมาดิ
ผมไม่มีเงินหรอก ผมมีแต่หมากฝรั่งเอาปะล่ะ
เฮ้ย เอาเงินมาดิ
แต่ตามผมเลยผมกลัวแล้ว
เฮ้ย บอกเอาเงินมาไง
ผมมีแต่หมากฝรั่งเอาป่ะ
เฮ้ยกวนตีนเพื่อนกูเหรอ
ป้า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 
ไป
เฮ้ยกูรักมึง กูรักมึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหนีแล้ว
เฮ้ยหนีแล้ว เดี๋ยว
เร็ว รอกูด้วยรอกูด้วย เฮ้ยนั่นเพื่อนเรานี่หว่า
เฮ้ยเออใช่ใช่
เป็นไรวะ
เฮ้ยใครทำวะ
ข้าก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยพวกนายมาทิ้งขยะอะไรแถวนี้
เธอยุ่งอะไรด้วยล่ะ
เฮ้ยสวยว่ะ
เฮ้ยข่าวเรื่องแสงว่ะ
เฮ้ยแม่งได้การว่ะ
เฮ้ยจัดเลยดีกว่า ไอ้ฟิวไม่มีหมด
แล้วแล้ว
ช่วยด้วย
ใครโดนรังแกวะ
เฮ้ยมันทำร้ายผู้หญิงว่ะ
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ตีต่อตี ตีตีตีเข้าไป ลูกผู้ชาย ใจนักเลง ไม่ข่มเหงรังแกใครก่อน
เฮ้ยไป
เฮ้ยจะตูดจะตูด อะไรเนี่ย นี่พวกนายทีหลังอย่าทิ้งขยะแบบนี้นะมันทำลายสิ่งแวดล้อม ครับ ต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้วครับ
ฮัลโหล
วิชาการธนบุรี ประกาศนามนี้ศักดิ์ศรีนานมา วิชาการงานเราเด่นเป็นนักหนา ล้ำเลิศค่าทิ้งศึกษาเรา รวมกันสมานรวมใจไมตรี เกื้อกูลกันนี้ไม่มีบรรเทา รักปองดองน้องและพี่คำและเช้า น้ำใจเราพอทอภูมิใจ รักชาติไทยเก่งกาจ ทำรงศาสตร์มันคงใจไว้ เรารักภักดีองค์ไทย เคารพในเหล่าครูอาจารย์ พวกเราพนิชยการธนบุรี อยากทำความดีมากมียืนนาน ผลงานดีงามเป็นที่เด่นประการ
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในและภายนอกสถานศึกษากลุ่ม สองหนึ่งเก้า จบแล้ว
อ้าวทำไมพวกเธอไม่ทิ้งขยะให้ดีๆล่ะ ถังขยะก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง
เอ้าก็ขี้เกียจอะลุงลุงว่างมากก็เก็บเองดิ
พวกเธอนี่มักง่ายนะ
เอ้ามาว่าทำไมเนี่ย
ก็พวกเธอไม่ทิ้งขยะให้ดีๆนะสิ
เอาแล้วไงอะลุง
แล้วไงอ่ะ แล้วลุงจะ เอาล่ะ
ลุงเอากลับบ้านแล้ว
ลุงเอา
ลุงไม่มีอะไรหรอกลุงแค่จะเก็บขยะเฉย
เอาแล้วไงอ่ะ เอาล่ะ ไปลุกเลยดีกว่า
เฮ้ยอันนี้ดีกว่าเป้าหมายใหญ่เว้ย
โอ้ย เจ็บหัว
ผู้หญิงนี่โคตรเก่งเลย
เจ็บหัว
จบแล้ว
จบแล้ว
ขาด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 
จริงแล้วจ้าเขา